จากแปลงนาข้าวสีเหลืองทองหลังจากถูกเก็บเกี่ยวแล้วจะยังคงมีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนั่นคือตอซังและฟางข้าวซึ่งส่วนใหญ่จะพบเห็นการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ปลูกข้าวรอบใหม่ทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเกษตรกรและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนายบัญชานาสมยนต์ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านหนองยางตำบลวังไซพูนอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรพาไปชมความสำเร็จของการอัดฟางก้อนหลังจากใช้เวลากว่าเจ็ดปีงดเผาตอซังฟางข้าวในพื้นที่ของสมาชิกเกษตรกรกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ทำให้สร้างรายได้หลังการเก็บเกี่ยวได้อีกทางหนึ่ง วิธีการทำฟางอัดก้อนหลังจากเกษตรกรเกี่ยวข้าวแล้วจะปล่อยฟางข้าวในนาให้ตากแดดประมาณ สามถึงสี่ วันเพื่อให้ฟางแห้งและสำรวจพื้นนาว่าแข็งพอที่รถอัดฟางจะไม่จมโคลนเนื่องจากในนาพื้นดินแข็งไม่เท่ากันซึ่งดินอาจจะอ่อนจนรถติดโคลนได้จากนั้นจึงนำเครื่องอัดฟางที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรลงนาเกี่ยวเศษฟางอัดเป็นก้อนแบบอัตโนมัติสำหรับฟางอัดก้อนจะส่งขายเพื่อนำไปเลี้ยงโคกระบือซึ่งในแต่ละปีเมื่อเข้าสู่หน้าแล้งความต้องการของตลาดจะสูงมากทำให้ยอดสั่งจองค่อนข้างเยอะ
หลักๆของเราที่ได้รับการสนับสนุนหลักก็คือจากของกระทรวงเกษตรโดยสำนักงานเกษตร จังหวัดแล้วก็สำนักงานเกษตรอำเภอแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีของหน่วยงานของคือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรที่เข้ามาช่วยส่งเสริมในกลุ่มเรา ให้ความรู้ในเรื่องของการเตรียมแปลงตั้งแต่ต้นตั้งแต่การเพาะปลูก ถึงการ สร้างผลผลิต การให้การสร้างมูลค่าเพิ่มของกลุ่มสมาชิก แล้วก็ เรื่องผลผลพลอยได้หลังจาก ปลูกข้าวแล้วก็จะมีพืชหลังนาก็อย่างที่เราเห็นข้างแปลงเราก็จะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดหลังนาแล้วก็มีการอัดฟางขายทำปุ๋ยหมักขาย โดยหลักๆเราก็จะอยู่ในในโซนประมาณนี้ครับ
นายบัญชานาสมยนต์กล่าวถึงความสำเร็จของการงดเผาว่าถ้าเทียบเป็นจำนวนเงินอาจจะเทียบยากแต่เป็นการช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินลดการใช้ปุ๋ยเคมีลดเรื่องโรคและแมลงในแปลงนาที่สำคัญทำให้สุขภาพของเกษตรกรดีขึ้น
ผลที่ได้ก็คือลดลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดการเอ่อเรื่องโรคและแมลงในแปลงนาเพราะว่าโรคแมลงที่อยู่ในฟางบางทีก็จะออกไปกับออกจากพื้นนาไปด้วย ถ้าเทียบเป็นเงินตอนนี้ถ้าถ้าเป็นตัวเงินที่ง่ายที่สุดก็คือค่า ค่าที่เราซื้อฟางก็คือไร่ละยี่สิบบาท
ปัจจุบันมีการรณรงค์งดเผาเนื่องจากเกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สร้างมลพิษต่างๆสิ่งสำคัญคือการสร้างจิตสำนึกปรับความเข้าใจแสวงหาความรู้ใหม่ๆให้เกษตรกรมองเห็นโอกาสโดยเฉพาะการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการอัดฟางก้อนพร้อมกับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐทำให้เห็นถึงความสำเร็จของการรณรงค์งดเผาในหลายพื้นที่ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน